อ้วน <laughs> มันร้อนเหรอลูก ฮะ สงสารกะละมังจังเลย โอ้ยเดี๋ยวแม่หาซื้อกะละมังใบใหญ่ให้นะ โอ้ยพี่อ้วนเขาร้อนนะคะ ดู กะละมังมันจะแตกป่ะลูก กะละมังมันจะแตกป่ะลูกฮะ กะละมังสิแตกบ่ อ้วนเอ้ยบักลาฮ้อนติลูก โอ้บักลาฮ้อน มันฮ้อนแห้งนะแม่ อากาศฮ้อนนะแม่ โอ้ยพี่กี้ไปโน่นละ โอ้ย ฮ้อนหลาย เออ ลงกะละมังติลูก ฮะอ้วนเอ้ย พี่อ้วนเนี่ยเขาเป็นหมาที่ขี้ร้อนมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย หายร้อนยัง ได้แช่ก้นแล้วหายร้อนยัง ฮะ หายร้อนยังอ้วน <laughs> ไอหมาอ้วนเอ้ย เด็กๆกิน Royal Canin Fish นะคะ ชอบมากๆเลย ของชอบเขาเลยนะคะเนี่ย วางให้เป็นกองๆ ในถาดก็มีนะคะ บนนู้นก็มี เด็กๆชอบมากๆ Royal Canin Fish นะคะ แม่สัญญานะ ว่าแม่จะซื้อพวกหนูทุกเดือนเดือนละกระสอบนะคะ กินได้แค่เดือนละกระสอบนะลูกเพราะมันแพงนะ กระสอบละพันแปดกว่านะคะพันแปดเก้าสิบนะคะ ได้เดือนละกระสอบนะลูกเพราะมันแพง แม่เหมือนกับว่าให้กินเป็นเหมือนอาหาร เสริมนะคะ เป็นขนมอะนะคะ ขบเคี้ยวนะคะ น้ำข้าวไม่ไปกินเขาเหรอลูก ไม่ไปกินกับเขาเหรอลูก น้ำส้มไม่กินละคะ อืม อร่อยกันมากๆเลย เนี่ยค่ะ ผลมาจากรายได้จากที่แม่ทำ YouTube อะนะคะ แม่ทำคลิปทำอะไร ลงไป ทำคลิปลงไปเนี่ย มีทุกท่านดู คลิปแม่แล้วก็ดูโฆษณาให้กับแม่นะคะ ทำให้แม่มีรายได้ แล้วก็ได้มีซื้ออาหารให้กับเด็กๆนะคะ อาหารดีๆให้กับเด็กๆกินกันนะคะ ของดีๆแม่ยอมให้ลูกกินนะคะ เพราะว่า ถ้าลูกชอบอะไรแม่ก็จะให้ลูกกินอะนะคะ เพราะว่า ลูกๆก็คือ คนในครอบครัวของเราเขาต้องกินดีนะคะ เขาชอบแม่ก็ต้องหาให้เขาอะนะคะ นกน้อยไม่กินเหรอคะ เดี๋ยวแม่ให้อีกนะคะ เนี่ยค่ะแม่เกียงต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ แล้วก็ดูโฆษณาให้นะคะ ทำให้มีรายได้ ได้มีซื้ออาหารอร่อยๆให้กับเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ